ฝนตกลงมา พืชผักสวนครัวของเราก็เจริญเติบโตกันอย่าง ต่อเนื่องเลยจ้ะ ตอนนี้บวบของเรากำลังโตนะจ๊ะ อีกหน่อยก็จะมีกินต่อเนื่องแล้วค่ะ นอกจากแฟงก็จะมีบวบ แล้วก็จะมีถั่วพู อีกอย่างหนึ่งคือที่กำลังติดดอกติดผลก็คือถั่วฝักยาวจ้ะ ถั่วฝักยาวของเราติดดอกติด ลูก แบบเยอะมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้ศัตรูพืชกำลังมาแล้วจ้า ศัตรูพืชเริ่มเห็นแล้ว ก็คือเพลี้ยนะจ๊ะ มดกำลังเอา เป็นพาหะนำเพลี้ยมาสู่ถั่วฝักยาวของเรา ต้องเร่งพ่นยาแล้วจ้า